ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการอัดคลิปโทรศัพท์มือถือหรือว่าแคสเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ได้เสียงมาด้วยนะได้เสียงในเกมมาด้วยนะครับ แต่วิธีนี้นะครับจะคุยกับเพื่อนไม่ได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าใครเล่นเกมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสามารถอัดแล้วเอามาพากย์ทับได้นะอย่างเช่นเล่นพวกRoblox เล่น Minecraft อะไรอย่างเงี้ยเนาะเล่นเสร็จแล้วก็เอามาพากย์ทับได้นะครับวิธีการนะนี่อันนี้คือคลิปนะ อันนี้คือคลิปที่ผมเล่นเกมนะครับ เห็นไหมนี่นะเห็นไหมเนี่ยมันจะได้เสียงในเกมแบบนี้เลยนะ วิธีการนะครับส่วนใหญ่นะมันจะทำได้นะมือถือในยุคนี้นะครับมันจะทำได้ของผมนี่เป็น Android 11 นะครับจะทำแบบนี้นะโดยที่เราใช้โปรแกรมอัดของเครื่องเลยนะครับนี่มันจะเป็นโปรแกรมอัดนะชื่อว่า Screen Recorder นะครับนี่นะ Screen Recorder เห็นไหมนี่นะ เรากดเข้าไปนะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะถ้าสมมุติว่าเรากดแล้วอ่ะ นะ เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราจะ กดค้างที่มันเลยนะกดค้างปุ๊บเนี่ยมันจะมีเมนูให้เลือกนะครับ เมนูของมันก็คือเนี่ยเราสามารถอัดเสียง System Sound เนี่ย Record System Sound นะครับแล้วเราก็อัดเสียงไมค์ได้ด้วยนะถ้าเราจะพูดไปตอนนั้นเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเวลาอัดเสียงไมค์ไปเลยอ่ะเพราะว่าไมค์มันจะอยู่แถวแถวแถวนี้ใช่ไหมพอเราพูดไปเลยอย่างเงี้ยมือเราก็เล่นอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับผมไม่แนะนำให้อัดไปเลยนะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับคุยกับเพื่อนไม่ได้นะแล้วก็ อัดทีหลังทับได้นะครับเวลาเราเอามาตัดต่อเป็นไฮไลท์ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราเอามาพูดทีหลังดีกว่านะส่วนใหญ่คลิปในคลิปการแคสเกมนะครับ ถ้าไม่ใช่ stream สดนะส่วนใหญ่จะมาพากย์ทับทีหลังนะครับแล้วก็ใส่ sound effect ตบมุกตบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนั้นนะครับเวลาเราอัดแล้วเนี่ยอันนี้ของผมเป็น Oppo นะครับ Reno 2 นะเวลาอัดแล้วเนี่ยมันก็จะเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าเอาความละเอียดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ของ Oppo นะยี่ห้ออื่นไม่แน่ใจนะครับลองใครที่เป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆลองอัปเดตให้ฟังใต้คลิปนะครับเผื่อเพื่อนๆใช้เหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างคลิปนี้นะครับที่ผมอัดนะ คลิปนี้นะครับที่ผมอัดนะ ว่าเสียงมันชัดแค่ไหนนะครับเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างคลิปนะครับตัดไปที่ตัวอย่างคลิปนะ
Is eliminated.